สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
ทำไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปกพี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า เฟซบุ๊ก ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีได้สิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืนสู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
เรื่องดินเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ดินดีปลูกอะไรก็ดีค่ะ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามเทคนิคการปรุงดินของศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดราชบุรีนะคะสำหรับการปลูกพืชหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปีไปติดตามเทคนิคกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ดำเนินการตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทำการศึกษาทดลองวิจัยเกี่ยวกับการปรับปรุงดินเสื่อมโทรมเพื่อแก้ไขปัญหาดินตื้นดินลูกรังให้สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้และหาวิธีการปรับปรุงดินที่ดีเพื่อมาถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรหมู่บ้านรอบศูนย์แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจและมีปัญหาลักษณะเช่นเดียวกันต่อยอดไปถึงการส่งเสริมการสร้างรายได้หาช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรอีกด้วย
ในส่วนของการปรับปรุงดินนะครับ เราก็จะไปเน้นในเรื่องของการปรุงดินนะการปรุงดินในลักษณะของพื้นที่ที่หน้าดินน้อยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของหินโผล่ในพื้นที่นะครับ ก็จะมีการ ทดลองเอา สิ่งต่างๆ มาทดลองอยู่ภายในโครงการนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ออกไปในบริเวณ หมู่บ้านรอบศูนย์ ซึ่งจะเป็นเกษตรกรเป้าหมายของเราเป็นหลักนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกไปดูแลเขานะครับ เอาสิ่งที่เราได้รับจากงานศึกษาทดลองต่างๆนะครับ ออกไปถ่ายทอดให้แก่เกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นการปรุงดินโดยการใช้ลักษณะของมูลไส้เดือนดิน หรือว่าการใช้ลักษณะของ เศษวัสดุหมักในพื้นที่นะครับ หรือว่าการใช้พวก ปุ๋ยพืชสดนะครับ
โดยปกติแล้วการปรับปรุงบำรุงดินมีได้หลายๆวิธีการนะคะ การปรุงดินก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ถือว่าง่ายกว่าที่ผ่านมาก็คือเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่าง อย่างเช่นขี้วัวหรือว่ามูลวัวซึ่งหาได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวมีวัสดุวัตถุดิบอยู่แค่สองอย่างนี้ค่ะ เราก็จะใช้อัตราส่วนในการปรุงดินนะคะ ก็คือหนึ่งตารางเมตร จะใช้ขุยมะพร้าวหนึ่งกิโลกรัม ใช้มูลวัวหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เวลาเตรียมแปลงเสร็จแล้วค่ะ เล่าขั้นตอนง่ายๆนิดนึงนะคะ เวลาเราเตรียมดินเสร็จแล้วเป็นขึ้นรูปแปลงเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้มูลวัวค่ะโรยลงไปในพื้นที่หนึ่งตารางเมตรในอัตราหนึ่งกิโลกรัมนะคะ หลังจากนั้นจุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญคือเราต้องให้น้ำให้ชุ่มมูลวัวนั้นใช้ขุยมะพร้าวค่ะ อัตราส่วนเท่ากันเลยคือหนึ่งกิโลกรัมโรยด้านบนนะคะ แล้วก็ให้น้ำอีกทีหนึ่งประมาณสักสองอาทิตย์ค่ะหลังจากนั้นเราก็ใช้ปลูกพืชได้เลย เกษตรกรทุกๆรายของเรานะคะ ก็มีความเข้มแข็งแตกต่างกัน อย่างของพี่จรัญน่ะเขาก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการปรุงดิน การปรับปรุงบำรุงดิน ที่สามารถที่จะผลิตพืชได้คุณภาพดี พืชต้นใหญ่อวบหวานกรอบอร่อยค่ะ เราก็มีการรวมกลุ่มกัน แล้วก็ศูนย์เองก็เป็นจุดสถานที่ที่เป็นที่หนึ่งที่เป็นตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรนี้ด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความถนัดในการผลิตพืชพันธุ์ที่แตกต่างกัน อย่างพี่จรัญเขาจะโดดเด่นเรื่องของการทำ ผักสลัดนะคะ การปลูกกะหล่ำปี การปลูกบรอกโคลี ซึ่งก็เป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะมีราคา
นายอิสรภาพคำน้อยหรือพี่จรัญถือเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในด้านการทำเกษตรอินทรีย์เป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน การปลูกผักให้เจริญงอกงาม โดยมีเทคนิคการปลูกพืชหมุนเวียนตลอดทั้งปี ร่วมกับกรมพัฒนาที่ดินที่ได้เข้ามาส่งเสริมให้วิเคราะห์ดิน ใช้น้ำหมักชีวภาพและสารเร่งพอดอต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้วันนี้พี่จรัญมีรายได้ และมีความสุขกับอาชีพเกษตรอย่างยั่งยืน
ก็คือ เดิมทีก็ทำงานที่กรุงเทพนะครับใช้ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีครับทีนี้ก็ เริ่มที่จะเอ่อเบื่อในการใช้ชีวิตแบบที่ที่กรุงเทพครับก็เลย เอ่อมีโอกาสได้มาศึกษาทฤษฎีของรเก้าครับ ก็เลย เริ่มให้ความสนใจแล้วก็เลยมีโอกาสได้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ เลยได้มีโอกาสได้ลงมือทำครับผมที่นี่ก็คือจะจะปรุงเอ่อจะทำปุ๋ยสองแบบนะครับแบบแรกก็คือเราจะใช้ เอ่อพืชสดเอามาหมักกับขี้หมูครับผมก็หมักไว้ในใช้เวลาสองเดือนแล้วก็เอามาใส่แปลงครับก็คือแล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือจะเอาพืชสดมาใส่ลงไปในแปลงเลยครับแล้วก็จะบ่มไว้ในแปลงสองเดือนแล้วถึงจะปลูกครับผมครับผมก็คือหลักๆก็จะเป็นกระถินครับเป็นกระถินหรือหญ้าเนเปียอ่อนๆอย่างเงี้ยครับเอามาสับแล้วก็มาหมักไว้ในในแปลงครับกระถินนะครับตามความเข้าใจก็คือเข้าใจว่ากระถินให้ เอ่อธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนเยอะครับอ่ากระถินตอนที่มันยังอ่อนๆนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาหมักไว้ในแปลงครับผมเป็นในส่วนของเอ่อกรมพัฒนาที่ดินเขาจะมาให้ความรู้เรื่องดินนะครับ เรื่องการปรับปรุงดิน ดินที่มี เอ่อความเป็นกรดเป็นกลางเป็นด่างเนี่ยครับเอ่อท่านก็จะมาแนะนำให้ ให้เราได้มีการปรับปรุงดินให้อยู่ในสภาพที่มันดีเงี้ยครับก่อนที่จะปลูกพืชลงไปเงี้ยครับก็คือ หลังจากที่ทำเกษตรมาสามปีก็ได้รู้สึกว่าชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในด้านของสภาวะจิตใจเงี้ยครับเกษตรมันทำให้เรา เอ่ออยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้นอ่าครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ได้ก็คือเราไม่ไปวิ่งหาสิ่งสิ่งที่อยู่ภายนอกมากเกินไปเงี้ยครับผมก็นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของรเก้าแหละครับมามาใช้ครับผมก็ก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับ
ส่วนในช่วงหน้านะคะยังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถทำการเกษตรได้ง่ายขึ้นมาฝากตอนนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ